สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซาลาเปาหน้าแตกครับ วันนี้เราจะนำซาลาเปามาผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ยัดไส้ให้มันล้นทะลักออกมาแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับหน้าซาลาเปาเนี่ยมันแตกออกมานะครับ มันเป็นการโชว์ไส้แล้วก็ทำให้ดูหน้าตาน่าทานด้วยนะครับ ไส้ของเราวันนี้ก็จะมีหมูสับ ไข่แดงเค็ม ฮอทดอก แล้วก็กุนเชียงนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานแถมมีหลากหลายรสชาติด้วยนะครับ ตัวแป้งซาลาเปาเนี่ยก็มีความนุ่มฟูนะครับ ส่วนไส้ก็มีความหวานหอม แล้วก็รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยทำทานทำขายหรือจะทำเป็นอาหารเช้าให้กับลูกๆก็ได้นะครับ รับรองว่าลูกๆเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกเป็นหมูสับ 300 กรัม ต่อไปเป็น 3 เกลอ 1 ช้อนโต๊ะ ก็จะมีรากผักชี 2 ราก กระเทียมจีนกลีบใหญ่ 2 กลีบ แล้วก็พริกไทยป่นเศษ1/4ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของแป้งซาลาเปานะครับ มีแป้งซาลาเปาตากิเลนเหลือง 370 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม น้ำมันถั่วเหลือง 50 มิลลิลิตร ผงฟู 2 ช้อนชา ยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมสดชนิดจืด 200 มิลลิลิตรครับ ต่อไปเป็นไส้นะครับ ก็จะมีไข่แดงเค็ม ฮอทดอก แล้วก็กุนเชียงหั่นเต๋าครับ ขั้นแรกเรามาทำไส้หมูสับกันก่อนนะครับ อย่างแรกเรานำหมูสับใส่ลงในอ่างผสม ตามด้วย3เกลอ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขยำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับจากนั้นเราก็ขยำต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ขยำแรงๆได้เลยนะครับ เป็นการนวดไส้เนี่ยให้มันเหนียวนุ่มด้วยนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ต่อไปเรานำนมสดอุ่นหรือว่านมสดที่อุณหภูมิห้องนะครับ มาผสมกับน้ำตาลทรายครับ จากนั้นเราคนน้ำตาลทรายจนละลายนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็ใส่ยีสต์ลงไปครับ คนต่ออีกสักเล็กน้อยเราก็พักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้ยีสต์มันทำงานนะครับ ระหว่างรอเรามาร่อนแป้งก่อนนะครับ เรานำแป้งตากิเลนเหลืองมาร่อนผสมกับผงฟูนะครับ ร่อนจนได้แป้งที่ละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็นำนมสดที่เราแช่ยีสต์ไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ตัวนมสดกับยีสต์เนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็นำมาผสมกับแป้งครับ เราค่อยๆเทลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนคนเรื่อยๆครับ เทแล้วก็คนนะครับ คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอแป้งกับนมเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้มือนวดต่อครับ นวดแป้งไปเรื่อยๆนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ น้ำมันพืชลงไปครับ เพื่อนๆจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าเป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าก็ได้นะครับ วันนี้ daddy ก็จะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ จากนั้นเราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ จนแป้งเนี่ยมันไม่ติดกับภาชนะที่เราใส่นะครับ พอได้แป้งแบบนี้แล้วเราก็นำมานวดบนแผ่นซิลิโคนต่ออีกประมาณ 10 นาทีครับ วิธีการนวดแป้งก็คือเราจะใช้ข้อมือเนี่ยคลึงแป้งไปด้านหน้านะครับ แล้วก็พับกลับมา แล้วก็คลึงไปแบบนี้นะครับ หรือจะใช้วิธีการยืดแป้งออกไปนะครับ แล้วก็พับกลับมา ยืดออกไปพับกลับมาก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีการฟาดนะครับ ฟาดแล้วก็คลึงเข้ามาฟาดแล้วก็คลึงเข้ามาแบบนี้นะครับ เราก็นวดไปเรื่อยๆประมาณ 10 นาทีหรือจนแป้งเนี่ยเนียนเลยนะครับ พอแป้งเนียนแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ภาชนะปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ หรือเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ว่าแป้งเนี่ยมันจะฟูขึ้นเป็น 2 เท่าแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเราก็นำมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ พอเราไล่อากาศเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ 50 กรัมเท่าๆกันครับ ใน 1 สูตรนี้จะได้แป้งทั้งหมด 18 ก้อนนะครับ พอเราได้ก้อนละ 50 กรัมแล้วนะครับ เราก็จะมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆครับ โดยวิธีการกดแพรออกไปนะครับ แล้วก็จีบแป้งเข้ามา แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาใส่ภาชนะที่ปิดฝานะครับ หรือว่าใช้พลาสติกคลุมไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ พักแป้งต่ออีก 15 นาทีครับ นี่นะครับ ได้ลูกกลมๆแล้วเราก็ใส่วันนี้ daddy ใช้เป็นผ้าพลาสติกนะครับ พอเราพักแป้งครบ 15 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปครับ โดยการกดให้เป็นแผ่นแบนๆก่อนนะครับ แล้วก็จีบเข้ามาให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้นเราก็คลึงจนแป้งซาลาเปาเนี่ยเป็นลูกกลมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็นำมาวางบนกระดาษซาลาเปาครับนำไปพักไว้บนซึ้งอีกประมาณ 20 นาที หรือจนแป้งฟูขึ้นเป็น 2 เท่าครับ นี่นะครับ เราทำมือโค้งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็คลึงจนแป้งซาลาเปาเนี่ยกลมเลยนะครับ จากนั้นเราก็วางบนกระดาษซาลาเปา แล้วก็ไปพักทิ้งไว้บนซึ้งอีก 20 นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เราก็นำซึ้งไปตั้งให้เดือดครับ จากนั้นเราก็ใส่ใบเตยลงไปด้านล่างด้วยนะครับ ไอน้ำของเราจะได้มีความหอมของใบเตยครับ จากนั้นเราก็นำซาลาเปาไปนึ่งด้วยไฟแรงนะครับ ใช้เวลานึ่งประมาณ 10 นาทีครับ ระหว่างรอเราก็จะนำฮอทดอกมาผ่าหัวให้เป็น4ส่วนนะครับ เวลาเราไปนึ่งอีกรอบนึงเนี่ย มันก็จะบานออกมาแล้วก็สวยงามนะครับ ต่อไปเราก็จะนำไข่แดงเค็มมาผ่าครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ 1 ลูกเราก็จะได้2ชิ้นนะครับ เดี๋ยวตัวไข่แดงเค็มเนี่ยเราก็จะนำไปนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเรานึ่งซาลาเปาครบ 10 นาทีนะครับ เราก็จะนำซาลาเปาเนี่ยออกมาพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ พอซาลาเปาเริ่มเย็นแล้วเราก็จะนำมาผ่าครึ่งเพื่อที่จะยัดไส้ลงไปครับ เราจะผ่าจนเกือบถึงก้นซาลาเปาเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตักไส้หมูสับที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาใส่ลงไปครับ และที่ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กดให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ฮอทดอกครับ แล้วก็ไข่แดงเค็ม แล้วก็กุนเชียงหั่นเต๋าครับ จากนั้นเราก็นำไปเตรียมรอไว้บนซึ้งเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ ผ่าซาลาเปาลงไปจนเกือบถึงก้นนะครับ จากนั้นเราก็ตักไส้ใส่ลงไปครับ แล้วก็กดให้แน่นนะครับ ตามด้วยฮอทดอก ไข่แดงเค็ม แล้วก็กุนเชียงหั่นเต๋าครับ นี่นะครับ สวยงามแล้วก็ล้นทะลักแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปนึ่งต่ออีก 5 นาทีครับ เรานึ่งด้วยไฟแรงนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีครับ พอครบ 5 นาทีไส้ของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกมาพักทิ้งไว้ด้านนอกประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้วเราก็นำมาทานได้เลยครับ เพื่อนๆอย่าพักทิ้งไว้บนซึ้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก้นซาลาเปาของเราจะแฉะนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูซาลาเปาหน้าแตกนะครับ เราจะโชว์หน้าให้มันล้นทะลักแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะดูสวยงามแล้วก็น่าทานนะครับ ใน1ลูกเนี่ยก็จะมีหลากหลายรสชาติเลยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยก็มีความนุ่มฟูนะครับ ส่วนไส้เนี่ยมีความหวานหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมครับ แถมได้ความมันความหอมจากไข่แดงเค็มเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ทำให้ซาลาเปาสูตรนี้อร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญทำครั้งหนึ่งเราสามารถเก็บใส่ช่องฟรีซแช่ไว้ได้นานๆเลยนะครับ พอเราจะทานเราก็นำมาอุ่นซาลาเปาของเราก็จะนุ่มอร่อยเหมือนทำใหม่ๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ